อชิจะพาพี่ๆนะคะ มาชมรถสุดพรีเมียมนะคะที่ที่เป็นรถครอบครัวสุดยอดฮิตของเรานั่นเองกับตัว Everest รุ่น Platinum ค่ะ คันนี้เป็นตัว Everest Platinum นะคะ เครื่องยนต์ สามจุดศูนย์ V หก ค่ะ ในราคา สองล้านสองแสนแปดหมื่นสี่พัน บาทนะคะ พื้นฐานเดิมของเขาเป็นรถสีดำ เป็นรถของพี่ปาค่ะ ตกแต่งออกมาได้อย่างลงตัวและเป็นสไตล์ all black ที่เท่มากๆจริง คันนี้แต่งไม่ธรรมดานะคะทุกคน แล้วเดี๋ยวอชิจะค่ะจะพาพี่ๆนะคะ มาชมว่าตัวรถคันนี้มีการแต่งอะไรกันบ้างนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ด้านหน้ากันก่อนเลยค่ะ ส่วนแรกนะคะที่อชิจะพาพี่ๆชมนะคะ ก็คือตรงนี้นะคะ ด้านหน้านะคะก็คือเริ่มตั้งแต่ตัวกระจังหน้านั่นเอง อันนี้เป็นกระจังหน้านะคะ แบบเดียวกับตัว Stormtrak ค่ะ Ford มาพร้อมไฟ arc lamp และไฟ mini light นะคะ ขนาดอ่าไฟ แอล อี ดี ขนาดใหญ่นะคะ ตัวนี้ สาม ดวงนะคะ ส่วนคำว่า Platinum ด้านบนเนี่ยต้องบอกพี่ๆก่อนว่าเดิมทีเนี่ยเป็นสีโครเมียมแบบด้าน ตัวนี้เรามีการเก็บงานนะคะให้เป็นสีดำด้านนะคะ เพื่อให้เข้ากับธีมของตัวรถนั่นเองนะคะ และที่สำคัญต้องมาดูตัวนี้ด้วยก็คือโคมไฟของเรานะคะ มีการทำให้เป็นสีชาหรือแบบ smoke นั่นเองนะคะ สามารถเลือกโทนสีความเข้มได้ด้วยนะคะ ถัดมาด้านล่างนะคะ แน่นอนว่าแต่งเต็มขนาดนี้เราต้องมีชุดกันชนค่ะ ตัวนี้เป็นเลือกของ Victor นะคะทำเป็นสีดำเงานะคะ ตัดด้านในแล้วก็พื้นฐานด้านนอกเนี่ยจะเป็นการ wrap สีอาชีลืมพูดไปเนาะว่าคันนี้มีการ wrap สีด้วยนะคะ เป็นตัวสี Black Satin นั่นเองนะคะ ดูเท่ๆนะคะ สวยๆ แบบนี้เลยนะคะ ทุกคนเราสามารถเลือกโทนสีที่เราชอบได้ด้วยนะ แล้วแต่พี่ๆนะคะ แต่คันนี้พี่ปา request ขอเป็น all black เท่านั้นนะคะถัดมาด้านข้างค่ะ รองรับกับตัวยางก็คือคิวซุ้มล้อที่มาพร้อมกับชุดแต่งวิกเตอร์เป็นแบบนูนค่ะ เข้ากับตัวล้อที่ใส่เข้าไปจะบอกว่า ตัวแม็กเนี่ยนะคะ เป็นแบบฟอร์ดนะทุกคนเป็น เอ เอ นะคะของตัวแบบฟอร์ดซึ่งแน่นอนว่าข้อดีของเขามีน้ำหนักเบาสังเกตตัวก้านค่ะ มีการออกแบบที่ดูเรียวนะคะแล้วก็สามารถรับน้ำหนักได้ เพราะตัวนี้มีความแข็งแรงมากๆนะคะ น้ำหนักเบา แน่นอนว่าทำให้ตัวรถของเราเนี่ยนะคะ มีน้ำหนักในส่วนของการแบกรับที่น้อยลงด้วย ยางจะเป็นโตโยค่ะ ในรุ่นประเภท เอ ที นะคะ ในซีรีส์ยาง สองเจ็ดห้าทับห้าสิบห้า อาร์ ยี่สิบ พร้อมกับเซ็ตโหลดนะคะของ Profender ด้านในเป็นเซ็ต โอ อี เอ็ม นะคะ ได้กระบอกโช้คที่ใหญ่ขึ้นค่ะ เป็นขนาด สองจุดห้า นิ้วนะคะ ที่สำคัญมีการเปลี่ยนเป็น custom brake ด้วยนะคะ สีเขียวแบบนี้เลยนะคะ ตัวนี้ caliper request ได้นะคะ เป็นสีเขียว ที่ดูดูโดดเด่นแบบนี้นะคะ พร้อมตัด front ให้เป็นสีดำด้านใน พร้อมกับจานเบรกขนาดใหญ่แบบเซาะร่องค่ะ และตัว hub เป็นสีทองเพื่อเปล่งประกายจากภายในนั่นเองนะคะ นี่ยังไม่หมดนะคะทุกคนนะคะ บอกเลยคันนี้เก็บงานรายละเอียดเยอะมากๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอักษรตัว Platinum ด้านข้าง ตัว V หก นะคะ ขอบด้านข้างที่ระบายอากาศนะคะ แล้วก็ราวหลังคาตัวนี้ที่เป็นโครเมียมเนี่ยเราเก็บงานให้เรียบเลยนะคะ เรียกว่าไม่มีหลุดแม้แต่จุดเดียวนะคะ ระหว่างนี้ขออนุญาตพาชมภายในแบบสั้นๆค่ะ อยากให้ดูความพรีเมียมที่ไม่ได้มีแค่ภายนอก ภายในดูดีมากๆนะคะ บอกเลยว่าตัวเบาะสามารถเป่าลมอุ่น แล้วก็ดูดลมเย็นภายในห้องโดยสารได้ด้วยนะคะ มีเป็น Welcome Seat ค่ะ ก็คือปรับเลื่อนเบาะนะคะ ในส่วนของการขึ้นลงให้สะดวกนะคะ แล้วก็ Memory Seat มีหน่วยความจำถึง สาม ที่นั่งเลยนะคะอันนี้คือเรียกว่าเป็นน้ำจิ้มให้พี่ๆรู้สึกว่าหุยคันนี้ราคา สอง ล้านเนี่ยมันคุ้มค่าแค่ไหนนะคะ มาต่อที่ด้านหลังจ้า ด้านหลังนะคะ ตัวนี้แน่นอนว่าด้านหน้ามีการ wrap โคมนะคะ ด้านหลังก็จะมีการเก็บงาน wrap ด้วยเช่นกันนะคะสำหรับตัวโคมไฟด้านท้ายรถของเรานะคะ กับรุ่น Platinum นั่นเองนะคะ ที่สำคัญ ตัวโลโก้ Ford ด้วยนะ ตัวนี้นะคะ เก็บให้มีความเข้มขึ้น สังเกตความสีน้ำเงินจะดูไม่ได้แบบเข้มสว่างเท่าเดิมนะคะ ก็มีการเก็บงานด้วยรายละเอียด detail เนี่ยเก็บละเอียดจริงๆนะคะ ที่สำคัญด้านท้ายค่ะ ชุดแต่งวิกเตอร์นะคะ ก็มีการเก็บปลายท่อโครเมียมให้เป็นสีดำด้าน แบบนี้เลย อ่ะ อันนี้เขาเรียกว่าแต่งออกมาได้ลงตัวและไม่หลุดธีมนะคะ แน่นอนว่าพี่ๆท่านไหนสนใจออกรถนะคะ อยากได้รถเท่ๆแบบนี้ หรือจะเป็นสไตล์ที่พี่ๆชอบก็ได้ ติดต่อมาได้เลยค่ะที่ตั้มกับอชินะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ หก สอง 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 เก้า สอง ห้า สี่ สี่ ค่ะ แต่งสวยรอครบจบที่อชินะคะ สวัสดีค่ะ